น้อมใจให้ถูกด้วยหนา ชาวพุทธกราบด้วยปัญญา ใช่ว่ากราบอย่างงมงาย เห็นพระกราบพระครั้งใด น้อมใจตามใจเช่นว่า พระเศียรแหลมนี่คือปัญญา ทุกมาดับได้ทันที พระเนตรต่ำคือตาสติ ไม่ดำริในสิ่งทั้งสาม ลุ่มหลงอยากได้ในกาม ละความพยาบาทเบียดเบียน พระกัญญาณคือความหนักแน่น ไม่เร่นรักเสียงโอวี่ ใครว่าใครด่าท่าที ไม่มีโมโหโกธาประเวงอะคุณดอกไม้ครับ พุทโธ สัมพิทยาโน ธัมโม โลกุตโรวโร สังโฆ มัคคโสจาติเอตังรัตนตยังเอตัสสะ อานุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัทวาอันตรายาจะนะสันตุสัพพะโส